คัมภีร์แห่งเตโช 8 สิ่งที่เรียกว่า รู้การพังทลาย สิ่งที่เรียกว่าพังทลายนั้นเป็นสิ่งที่สิ่งทั้งหลายมี แม้การที่บ้านนั้นพังทลาย กายพังทลาย ศัตรูพังทลาย เมื่อถูกเวลา จังหวะผิดไปก็พังทลาย แม้ในพิชัยสงครามของส่วนใหญ่ การไล่ต้อนให้ได้จังหวะที่ศัตรูจะพังทลาย ไม่ปล่อยให้ขณะนี้หลุดไปนั้น เป็นเรื่องใหญ่ใจสำคัญ หากปล่อยให้ลมหายใจของที่ที่พังทลายหลุดไปแล้ว ศัตรูอาจจักตั้งตัวกลับมาได้ใหม่ อนึ่ง แม้ในพิชัยสงครามส่วนเดียว ในการศึก ต้องจับตาดูศัตรูจังหวะผิดพังทลาย หากประมาทคลาดจากขณะนั้น ศัตรูจะกลับมาตั้งได้อีก จะปูขึ้นใหม่ ไม่อาจไปข้างหน้าได้ การจับตาดูการพังทลายนั้น ไม่ให้ศัตรูตั้งหน้าได้ใหม่ เร่งไล่ตามให้ได้โดยแน่แท้นั้น เป็นเรื่องใหญ่ใจสำคัญ การไล่ตามนั้น ใจต้องตรงเข้มแข็ง ตีปล่อยไม่ให้ศัตรูตั้งตัวกลับมาได้อีก สิ่งที่เรียกว่าการตีปล่อย ควรแยกแยะให้ดีๆ หากผละออกมิได้ จะมีจิตระย่อ ควรคิดให้แยบคาย